สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลิซ่ามีข่าวดีอีกแล้วกับประเด็นเด็ดๆ พาเฮเรื่องนี้ มีรายงานว่าเพลง Money ของลิซ่า BLACKPINK คือเพลงที่ติดอันดับหนึ่งเพลง K-POP ที่โดนค้นหามากที่สุดในปี 2022 ของ Apple Music จากข้อมูลพบว่าลิซ่า ลลิษา มโนบาลไอดอลชาวไทย ที่ประสบความสำเร็จจากวง BLACKPINK แสดงให้เห็นถึงแรงกระเพื่อมและความนิยมครั้งใหญ่ของเธออีกครั้ง ด้วยการขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตการค้นหาเพลงเดี่ยวของเธอ Money ในปี 2021 ลิซ่ายังได้รับคำชมอีกครั้งสำหรับการติดอันดับหนึ่งในชาร์ตปลายปี 2022 อีกครั้ง โดยที่ไม่มีเพลงเดี่ยวออกมาในปีนี้เลยสำหรับเพลงที่ถูกค้นหาทั้งหมดนำโดยลิซ่า BLACKPINK ติดอันดับด้วย เพลงเดี่ยวของเธอในปี 2021 อย่าง Money ตามมาด้วยเพลง Moon Epiphany และ Dynamite ของ BTS Pink Venom ของ BLACKPINK อยู่อันดับที่ 5 โดย Butter และ Awake ของ BTS ตามหลังมาติดๆส่วนเพลงอื่นๆในชาร์ตก็มีทั้งผลงานจาก Treasure Twice BTS Jin จาก BTS และ If ยังติดอันดับเพลง K-pop ที่ Shazam มากที่สุดในปี 2022 ของ Apple Music ส่วนเพลงที่มีการสตรีมมากที่สุดบน Apple Music ในปีนี้ คือเพลง Stay ของ The Kid Laroi และ Justin Bieber ตามมาด้วย As It Was โดย Harry Styles ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ